สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะ เยาสิพามาเฮ็ดอาหารไทยง่ายๆ ค่ะพี่น้อง ก็คือผัดฟักทองใส่ไข่นะคะ เมนูง่ายๆ เมนูมีประโยชน์ค่ะนะคะ ฟักทองนะคะพี่น้อง ก่อนที่เยาจะเอามาผัดนะคะ เยาเอาไปนึ่งก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ให้ฟักทองเฮาสุกจักนิดนึงค่ะนะคะ แล้วค่อยมาผัดนะคะ มันสิผัดง่าย เฮาบ่ต้องเติมน้ำเลยค่ะพี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้นนึ่งแหน่จักนิดนึงนะคะ ก็จะมีแครอทค่ะ กระเทียมสับ แล้วก็ไข่สองฟองนะคะ ส่วนไข่พี่น้องสามารถนะคะ ใส่ได้ตามใจเฮาเลยเด้อค่ะ สิมักมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่เลยค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าที่สำคัญนะคะ ฟักทองต้องนึ่งนะคะ นึ่งจักนิดนึง อย่าต้มค่ะพี่น้อง ต้มก็น้ำหลายบ่แซ่บค่ะนะคะ เคล็ดลับง่ายๆ บางคนเคยผัดฟักทองก็สิว่า เป็นหยังคือผัดสุกยากแท้ ต้องเติมน้ำนะคะ ให้ลองนึ่งจักนิดนึงค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นค่ะ จะใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ กระเทียมไทยในมื้อนี้ค่ะพี่น้องนะคะ หอมๆ กระเทียมศรีสะเกษ ซื้อนะคะพี่น้อง บ่แม่นว่าเจ้าของปลูกกระเทียมเด้อค่ะ กระเทียมบ่ทันได้ฮอดยามปลูกนะคะ หอมกระเทียมแม่กำลังเตรียมแปลงเตรียมดินอยู่นะคะพี่น้องนะคะ ก็ซื้อกินอยู่นี่ล่ะค่ะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะ จากนั้นค่ะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ จะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่ได้เบิดเด้อค่ะพี่น้องนะคะ แต่อยู่นี่จะเน้นแต่ไข่ไก่ จากนั้นยี้ไข่ค่ะ ให้พอสุกค่ะนะคะ อยู่นี่เขาเจ้าสมักไข่แบบเละเลยเด้อค่ะพี่น้องนะคะ บ่ซีเรียสว่าไข่เป็นชิ้นเป็นอัน บ่แม่นนะคะ ยิ่งเละเขาเจ้าก็บ่ว่าหยังค่ะพี่น้อง อยู่นี่เขาเจ้ากินจั่งซั้นนะคะ เพราะฉะนั้นมึงก็อย่าคน คนแล้วคนอีกนะคะ จากนั้นค่ะ ให้ใส่ฟักทองลงไปค่ะ เปิดไฟกลางๆ นะคะ ใส่ฟักทองลงไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเติมน้ำจักนิดนึงค่ะ เพื่อบ่ให้กระทะไหม้นะคะ ให้ฟักทองเฮาสุกแหน่จักนิดนึง เพราะว่าเฮานึ่งไว้ เฮานึ่งแค่พอสุกนะคะ บ่ได้สุกจนกินได้เลยนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ให้เติมน้ำนิดนึง ส่ำนี้ล่ะค่ะ ทุกครั้งที่เยาผัดนะคะ เยาบ่ได้นึ่งฟักทอง เยาจะเติมน้ำจนท่วมเลยค่ะ ค่อยๆ ให้ฟักทองสุกไปเรื่อยๆ แล้วปรากฏว่าชิ้นฟักทองบ่งามนะคะ แหลกเหลวบ่เป็นตากินค่ะพี่น้องนะคะ ไฟอ่อนก่อน จากนั้นค่ะ เยาก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ ตัวซอยของเยานี่แหละค่ะ บ่มีตัวนี้ก็เฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บ ชูรสบ่เน้นปานใดเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้คือน้ำตาลทรายนะคะ ใส่นิดนึงค่ะ นะคะ ผัดฟักทองเยาสิใส่แค่สามอย่างค่ะนะคะ ผงปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลา แค่นั้น บ่ใส่ซีอิ๊วค่ะ นะคะ เดี๋ยวผงๆ ซิดๆ ลงไปค่ะ ให้มันออกหวานๆ เค็มๆ มันๆ จั่งซี้นะคะ พี่น้อง สิแซ่บนะคะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ เติมน้ำอีกจักนิดนึงค่ะ ให้ฟักทองเฮาสุกนุ่มนะคะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นะคะ นี่ค่ะ ให้สุกจนนุ่มเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ให้เละนะคะ ให้เป็นชิ้นงามๆ จั่งซี้ค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ยายก็จะใส่แครอทนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ ให้สวยงามน่ากินซื่อๆ นี่ล่ะค่ะ แครอทนี่ที่จริงบ่จำเป็นก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง บ่ต้องไปหามาใส่ก็ได้ ถ้าพี่น้องบ่มีติดครัวติดเฮือนไว้นะคะ ผัดกับฟักทองก็ได้ แต่เผอิญเยามีไว้นะคะ ของเจ้านายเยาก็เลยใส่ลงไป ให้มีสีสันซื่อๆ นี่ล่ะค่ะ นะคะ จากนั้นชิมรสหน่อยนึงค่ะ พี่น้อง ฟักทองเห็นจั่งซี้มันๆ แซ่บ หวานเค็มนิดๆ ใส่ได้แล้วค่ะ สุกแล้วค่ะพี่น้อง เละแล้วค่ะพี่น้องนะคะ พอค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเอาไปใส่จานให้เบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ ผัดฟักทองใส่ไข่ค่ะนะคะ การที่เฮานึ่งฟักทองก่อนมันช่วยให้เฮาเฮ็ดง่ายได้ขึ้นค่ะพี่น้องนะคะ บ่ได้ยุ่งยากมากมายนะคะ แค่ปรุงรสให้ถูกปากเฮาแค่นั้นก็จบค่ะพี่น้องนะคะ ไปค่ะ ใส่จานให้เบิ่งค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพเลยค่ะพี่น้อง ผัดฟักทองใส่ไข่นะคะ เคล็ดลับอยู่หม่องเดียวเลยค่ะพี่น้อง ฟักทองนะคะ เอาไปนึ่งให้พอสุกก่อนนะคะพี่น้อง ค่อยเอามาผัดนะคะ บ่แนะนำให้ต้มเลยค่ะพี่น้อง ให้นึ่งอย่างเดียวเลยค่ะนะคะ นึ่งแล้วเรียบร้อยมาผัดจักคราวหนึ่ง เติมน้ำค่ะ ปรุงรสด้วยนะคะ ผงปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลา ใส่แค่นี้เลยค่ะ บ่ต้องไปใส่น้ำมันหอกน้ำมันหอยอิหยังให้ยุ่งยากค่ะพี่น้อง บ่แซ่บ แถมยังสีสันบ่สวยงามนำนะคะพี่น้อง อันนี้ความคิดส่วนตัวนะคะ ใส่ไข่ลงไปปิดท้ายด้วยแครอทค่ะ เพิ่มสีแหน่นิดนึง บ่มีก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะพี่น้อง แครอทนี่ค่ะบ่จำเป็นนะคะพี่น้อง เผอิญมันมีนะคะ ยายก็เลยใส่ไปให้สวยงามนี่ล่ะค่ะ รสชาติจะออกหวานมัน แล้วก็เค็มนิดๆ ค่ะพี่น้องนะคะ มันนี่คือมันฟักทองนะคะ เผอิญโชคดีมากเลยค่ะพี่น้อง ได้ฟักทองที่มันนะคะพี่น้อง ก็เลยกินง่ายเฮ็ดแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะ กินข้าวกินน้ำนำกันค่ะ เมนูง่ายๆ เมนูเพื่อสุขภาพค่ะพี่น้อง มีประโยชน์นะคะ ผัดฟักทองใส่ไข่หอมๆ ยั่วๆ ค่ะ